สวัสดีค่ะ นักเรียนทุกคนนะคะ มาเรียนวิชาคณิตศาสตร์นะคะ วิชาคณิตศาสตร์วันนี้นะคะยังอยู่ในเรื่องโจทย์ปัญหาเกี่ยวกับน้ำหนักนะคะ มาดูตัวชี้วัดนะคะ วัดและเปรียบเทียบน้ำหนักเป็นกิโลกรัมและกรัมกิโลกรัมขีดนะคะแสดงวิธีหาคำตอบของโจทย์ปัญหาการบวกการลบเกี่ยวกับน้ำหนักที่หน่วยเป็นกิโลกรัมและกรัม กิโลกรัมและขีดนะคะ หลังจากชั่วโมงที่แล้วนะคะคุณครูได้อธิบาย ขั้นตอนในการทำ โจทย์ปัญหามีทั้งหมดสี่ขั้นตอนนะคะวันนี้นะเดี๋ยวคุณครูทวนให้อีกนิดนึงนะคะขั้นตอนการทำก็จะมีหนึ่งทำความเข้าใจโจทย์ก่อนนะคะนักเรียนก็อ่านดูว่าโจทย์ กำหนดอะไรถามอะไรต่อไปก็วางแผนว่าจะใช้วิธีอะไรนะคะขั้นตอนที่สามก็เสร็จแล้ววางแผนเสร็จก็ลงมือทำนะคะเมื่อเราทำเสร็จแล้วเราก็มาตรวจสอบคำตอบว่าสมเหตุสมผลหรือเปล่านะคะ ทีนี้นะคะคุณครูจะให้นักเรียนทำแบบฝึกหัด ต่อจากคราวที่แล้วนะคะก็คือดูหน้าเดิมก็คือหน้าหนึ่งร้อยสี่สิบเจ็ดนะคะคราวที่แล้วคุณครูนักเรียนทำข้อสองใช่ไหมคะทำหนึ่งข้อวันนี้จะให้ทำข้อที่สี่นะคะข้อที่สี่นะคะ นะคะป๊อกตักไอศกรีมจากกล่องไอศกรีมห้าขีดแป๊กตักไอศกรีมน้อยกว่าป๊อกสองขีดแป๊กตักไอศกรีมกี่ขีดนะคะนักเรียนทำข้อนี้นะคะทำลงในสมุดนะคะลองฝึกทำดูนะคะทำแค่หนึ่งข้อสำหรับวันนี้นะคะ